คุณผู้ชมครับ เรื่องจริง Unlimited วันนี้ครับ แขกคนแรกของเราเราจะขอพูดคุยกับดรเจนนิเฟอร์ ชวโนวานิชนะครับ เป็นรองคณบดีแล้วก็เป็นอาจารย์ประจำคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้ประเด็นที่เราหยิบยกขึ้นมาครับ ไม่ค่อยได้พูดในการสัมภาษณ์นักจิตวิทยาอยู่บ่อยครั้งเลยนะฮะ
อืม
ปกติเราจะคุยถึงเรื่องของ depress หรือว่าคนที่มีอาการซึมเศร้าหรือว่าปัญหาในที่ทำงาน
อืม ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาและเป็น toxic สำหรับชีวิตคนมากๆ คือปัญหาเพื่อนบ้านครับ อาจารย์มองว่าปัญหาเพื่อนบ้านเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะขนาดไหน
เยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงคุณภาพชีวิต หรือว่าการที่เราจะมีความสุขในชีวิต มันก็อาศัยลง
อืม
หลายองค์ประกอบเนาะ
ครับ
การเงิน สุขภาพกาย สุขภาพจิต การมีเพื่อนที่ดี มีสังคมที่ดี เพราะฉะนั้นสังคมที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะ ก็เป็นสังคมหนึ่ง เพื่อนบ้านก็เป็นคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วย
ครับ
ถ้าเรามีเพื่อนบ้านที่ดี อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มันก็จะทำให้เรามีความสุข คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
อืม ครับ
แต่ถ้าสมมุติกลับกันนะคะ เพื่อนบ้านของเราแบบไม่ดีสักเท่าไร มันก็ทำให้เราแบบห่อเหี่ยวจิตใจ
คือบางคนเนี่ยบางทีกว่าจะซื้อบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันเก็บตังค์นานมากๆ
อืม
เพื่อที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้
ใช่ อืม
แล้วพอตัดสินใจปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีปัญหาขึ้นมา จากคนที่อยู่บ้านติดกัน
อืม
ทำไมคนที่บ้านติดกันมักจะต้องมีปัญหากันมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาเรื่องนี้ไหมครับ
คือเจนคิดว่าด้วยความที่เราเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันเนาะ
ครับ
เอ่อ บ้าน เอ เนี่ยอาจจะแบบชอบนอนดึก
อืม
บ้าน บี อาจจะชอบแบบ โอ้โฮ ตื่นเช้านอนเร็ว
ครับ
เนาะ เพราะฉะนั้นคน สอง คนหรือว่าบ้านติดกันน่ะค่ะ ที่เขามีไลฟ์สไตล์
อืม
มีการใช้ชีวิต มีเงื่อนไขการอยู่อาศัยที่แตกต่างกัน แล้วพอเขาจะต้องมาอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางเดียวกันเนาะ
ครับ
มันก็ทำให้เกิดความขัดแย้ง ไม่ลงรอย รู้สึกว่ายังไม่ลงตัว
คราวนี้สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือ เราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง
อืม
ในมุมมองของจิตวิทยานะครับ
ค่ะ
ควรจะแก้ที่ตัวเรา หรือจะแก้ที่ฝั่งตรงข้ามดี
หลัก ๆ เลยเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าอะไรที่เราควบคุมได้
ครับ
ก็แก้ที่ตัวเราเช่น
อืม
เรารู้สึกโกรธ
ครับ
เนาะ เราก็สามารถที่จะลดความโกรธของเรา ลดความหงุดหงิดของเราได้ แต่อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น คำพูดของเพื่อนบ้านเนาะ ใช้คำพูดไม่ดี มาทิ้งขยะ เอ่อบางอย่างมันจัดการไม่ได้นะคะก็อาจจะต้องจัดการที่อารมณ์ของเราเนาะ
อืม ครับ
แต่อะไรที่จัดการได้คุยกันได้ ก็ควรที่จะคุยกัน
ครับ
เอ่อ ทีนี้ปัญหาเนี่ยอาจจะลองกลับมาว่า เวลาเรามีปัญหาเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะปล่อยวางได้ไหม มันสำคัญกับเราหรือเปล่า บางอย่างมันสำคัญมาก ๆ เจนว่าก็อาจจะต้องมีการคุยกันก่อน แต่บางอย่างเราพอแบบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ฟังหูไว้หูได้
อืม
ก็ ปล่อยไปแล้วก็พยายามจัดการกับอารมณ์ตัวเอง
ไอ้ไอ้การที่เราจะจัดการตัวเองเนี่ยนะครับให้ไม่ให้มันแบบว่ามีความทุกข์เนี่ย <chuckles> ในการจะปล่อยวางจากสิ่งที่เรารู้สึกรำคาญสายตาเหลือเกินหรือว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาเหลือเกินเนี่ยมันมีวิธีการเริ่มต้นยังไงมีไหมครับหนึ่ง
อืม อืม
สอง สาม
คือเจนว่าถ้ามันเป็นอะไรที่แบบกระทบเรามากๆแล้วสำคัญมากๆเนาะเช่นอะถ้าเพื่อนบ้านเสียงดังแล้วเราเนี่ยมีคนในครอบครัวที่แบบป่วยอยู่เราก็รู้สึกว่าเราปล่อยวางสิ่งนี้ไม่ได้นะคะเจนคิดว่าอันเนี้ยอาจจะปล่อยวางได้ยากแต่ถ้าสมมุติเพื่อนบ้านเนี่ยมาจอดรถหน้าบ้านแล้วเราไม่ได้ใช้พื้นที่มันเท่าไหร่เราก็อาจจะปล่อยวางได้เพราะเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มากระทบกับเรา
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบลองนั่งคิดว่าแบบสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมารบกวนจิตใจรบกวนปัญหาเรามากแค่ไหนถ้ามันมากเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ปล่อยวางไม่ได้ละเพราะมันสำคัญกับเราเพราะฉะนั้นอาจจะลองมาทวนว่าเฮ้ยมันกระทบกับเราจริงๆหรือเราแค่หงุดหงิดกับพฤติกรรมที่เราแบบไม่คุ้นชินไม่ชอบเราไม่อยากให้เป็นแบบนี้
อืมๆๆ ครับ ส่วนใหญ่ปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านเนี่ย
อืม
เท่าที่เห็นมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเกิดจากการสะสม
อืม
มานานๆอย่างถ้าเกิดปีแรกๆเนี่ยโอเค จัดการได้จัดการได้จัดการกับตัวเองแต่พอผ่านไปสักแบบปีสองปีสามปีมันเริ่มทนไม่ไหวแล้วเนี่ยมันเลยกลายเป็นระเบิดไปเลย
ค่ะ
เราควรจะแก้ตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่เราเริ่มรู้สึกเลยไหมหาวิธีคุยหรือว่ายังไงอาจารย์แนะนำยังไงได้บ้างครับ
จริงๆเห็นด้วยมากๆนะคะคือเวลาเราเกิดความเครียดเนี่ยเราไม่ควรที่จะสะสมไปเรื่อยๆ
ครับ
มันควรที่จะมีการสื่อสารเพราะว่าถ้าเราสมมุติว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยวิธีการสื่อสารของเราก็จะพร้อมบวกนะคะพร้อมที่จะบวกแล้วคือฉันแบบปะทุอารมณ์มากๆเพราะฉะนั้นเราควรที่จะพูดเมื่ออารมณ์ของเราเนี่ยมันไม่ได้
อืมๆๆ อืม
โกรธหงุดหงิด
ครับ
คือพูดพูดด้วยเหตุผลเราก็ยังพูดกันด้วยอารมณ์ที่มันไม่ได้แบบตั้งใจจะแบบทะเลาะกันเราก็แบบจะลุยซึ่งกันและกัน
ครับ คราวนี้วิธีการในการที่เราจะไปพูดคุยกับคนที่มีปัญหาโดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเราเนี่ย
อืม
มีวิธีเข้าหายังไงดีครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นจากข่าวค่อนข้างเยอะว่าการไปคุยกลายเป็นว่าปัญหาใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อืม อืมวิทยาเราจะมีเทคนิคการสื่อสารที่เรียกว่าเทคนิคการสื่อสารแบบไม่รุนแรงแบบเชิงบวกนะคะไม่ได้พร้อมบวกพูดกันแบบดีๆอาจจะมีเทคนิคด้วยกันอยู่สามแบบอย่างแรกก็คือพูดด้วยข้อเท็จจริง
บวก ครับ อืม ครับ
ค่ะอันที่สองก็คือพูดผลกระทบว่าเราเกิดอะไรขึ้นแล้วเราต้องการอะไร
ครับ
แล้วอันที่สามก็คือขอให้เขาทำอะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นอาทิตย์ที่ผ่านมาเจนสังเกตว่าคุณเอเนี่ยเหมือนแบบเปิดเพลงเสียงดังมากแบบสองวันวันจันทร์กับวันอังคารแล้วเปิดเพลงดังแบบตอนช่วงตีหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือข้อเท็จจริง
อืม ครับ อือๆๆ
อันที่สองก็คือว่าเอ้ยมันกระทบกับเจนมากๆเลยเพราะว่าตอนเช้าเจนจะต้องไปทำงาน
ครับ
แล้วบางทีแบบเสียงดังขึ้นมาตอนตีหนึ่งเจนไม่สามารถที่จะนอนได้
ครับ
กระทบกับเราอย่างไงอันที่สามอยากจะให้เขาทำอะไรถ้าเป็นไปได้เจนรบกวนขอแบบเอ้ยวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดเพลงดังเจนโอเคมากๆเลยแต่วันธรรมดาเจนรบกวนอาจจะแบบหลังสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ยอาจจะขอแบบช่วยลดเสียงได้ไหมอันนี้คือ พูดแบบเชิงบวก
คุยได้ อามีเหตุผล
มีเหตุผล
ไม่ได้ตำหนิเขา
ไม่ได้ตำหนิเขา แต่ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือ คุณเนี่ยไม่เห็นใจคนอื่นบ้างเลยเหรอ ทำไมแบบอยู่กันส่วนรวม ทำไมไม่คิดถึงจิตใจคนอื่น ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลยแต่เป็นการไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดี
เออๆๆ ครับ
ไม่เห็นใจคนอื่น
อืมอือๆๆ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบว่าใช้อารมณ์คุยกันนะคะ
ครับ
เขาก็เลยนักจิตวิทยาบอกว่า สาม องค์ประกอบนี้ เอาข้อเท็จจริงนะคะ แล้วมันกระทบกับเรายังไง เรารู้สึกยังไง เราอยากจะให้เขาทำอะไรนะคะ แต่ว่า
อา
น้ำเสียงและท่าทางมันต้อง มันต้องใจเย็น แล้วก็ไปด้วยกันค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้เป็นขั้วตรงข้ามนิดหนึ่ง
อืม
บางทีสนิทกับบ้านตรงข้ามมากๆ
อืม
จนเกิดคำหนึ่งขึ้นมาป้าข้างบ้านเราควรจะมีระยะห่างกับคนที่อยู่เป็นเพื่อนบ้านขนาดไหนดีที่มันจะไม่เกิดการแบบว่าเกินไปอะครับ
อืม จริงๆอย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันก็มันก็ดีนะคะเพราะว่าเหมือนเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะยกตัวอย่างเวลาเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรามีป้าข้างบ้านหรือว่ามีคนข้างบ้านที่เขาคอยแบบช่วยเหลือสอดส่องดูแลบ้านของเราเราก็รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นมันก็ทำให้เราอุ่นใจรู้สึกว่าเราสามารถที่จะได้รับการช่วยเหลือถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นแต่ถ้ามันเยอะเกินไปอันนี้ก็ไม่ไหว
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องถามตัวเองอะค่ะว่า boundary หรือว่าขอบเขตในเรื่องชีวิตส่วนตัวชีวิตที่เราจะให้กับข้างบ้านเนี่ยมันเป็นอย่างไร บางคนสบายใจมากๆที่จะคุยว่าฉันทำอะไรได้เงินเดือนเท่าไหร่อยากจะแต่งงานเมื่อไหร่มีลูกแล้วหรือยัง
อืม ครับ
แต่บางคนเนี่ยอยากจะเก็บพื้นที่ส่วนตัวอันนี้ไว้กับตนเองกับคนใกล้ชิด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนข้างบ้านไม่ได้แปลว่าจะต้องใกล้ชิดเป็นเพื่อนสนิทกันเสมอไปอาจจะถามตัวเองว่าเราสบายใจแค่ไหน
ครับ
แล้วก็พยายามสร้างความสัมพันธ์ให้มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราว่าเราเราต้องการแบบไหน
ใช่ค่ะ ใช่ เราต้องการแบบไหน
ถ้าต้องการสนิทประมาณนี้เราก็ต้องอยู่ที่ตัวเองแล้วว่าเราจะให้ความสนิทสนมเขาขนาดไหน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ใช่
คราวนี้ในมุมมองของคนที่เพิ่งย้ายเข้าไปใหม่ในหมู่บ้านเป็นสมาชิกใหม่ของหมู่บ้านเนี่ยครับควรจะเริ่มสานสัมพันธ์กับคนในหมู่บ้านยังไงบ้างให้มันแบบกำลังพอดี
อืม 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 คิดว่าการทักทายกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเนาะแบบอย่างน้อยเจอกันเรายิ้มแย้มแบบสวัสดีค่ะ
ครับ อืม
เอ่อ แบบว่านี่ย้ายมาอยู่เนาะ เอ่อ ถ้ามีอะไรแบบที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือก็บอกได้เลยนะคะ
ครับ
เหมือนแบบทำให้เขารู้สึกว่าเราจะไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเขา แล้วเขาสามารถที่จะเชื่อใจเราได้ ถ้าเราอยากให้เขาเป็นเพื่อนบ้านที่ดี เราก็ควรที่จะเป็นเพื่อนบ้านที่ดี
สุดท้ายแล้วครับและถ้าคนที่แก้ไม่ได้จริงๆแล้ว
อืม
ข้างบ้านเนี่ยเกินเยียวยามากๆจะต้องอยู่กันอย่างเงี้ย
อืม
ไปตลอด
ค่ะ
มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
คือเจนคิดว่าแบบเราไม่ได้มี หน้าที่ที่จะแบกรับ
อืม
อะไรทั้งหมดเนาะถ้าสมมติว่าปัญหามันเกิดจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็อาจจะสุดท้ายแล้วไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องเป็นแบบทางกฎหมายเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่จำเป็นหรือถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะอาจจะคุยกับบริษัทที่ดูแลบ้านของเราให้เขาเป็นคนกลางนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ ครับ
step ก็คือถ้าไม่ไหวจริงๆหาคนกลางว่าเราก็ต้องเก็บหลักฐานแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะถ้าเราสามารถที่จะแบบทำจิตใจของเราให้มันไม่โกรธได้สบายใจได้นิดนึงเวลาเราไปพูดคุยกับใครอะมันก็อาจจะคุยด้วยเหตุผลกันมากยิ่งขึ้น
อืม อืม ครับ เอาเป็นว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องลองปรับที่ตัวเองให้ได้ประมาณหนึ่งให้เรื่องของการปล่อยวาง
อืม
แล้วก็การที่เราพูดด้วยเหตุผลเนี่ยย่อมดีกว่าการใช้อารมณ์ในการพูด โดยเฉพาะกับเพื่อนบ้าน
ค่ะ อืม
วันนี้สิ่งสำคัญมากคือเราเอาปรับใช้ดูอาจจะไม่ได้ณวันแรกหรอกแต่ว่าค่อยๆฝึกใช่ไหมครับพอค่อยๆฝึกเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหากับเพื่อนบ้าน
อืม
หรือแม้แต่ปัญหากับคนในที่ทำงาน หรือคนรอบตัวเราน่าจะดีขึ้นถ้าเกิดเราใช้หลักการและเหตุผลในการพูดคุย
อืม
รวมถึงตัวเราเองเนี่ยก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วย
อืม
วันนี้ขอบคุณดรเจนมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ